คนที่เกลียดเราไม่ว่าเราจะดีแค่ไหน เขาก็เกลียดเราอยู่ดี ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่าในโลกนี้มันมีคนอยู่สามประเภท ที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของเราอยู่เสมอ คนประเภทแรกคือคนที่ชอบเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เขาก็จะชอบและสนับสนุนเราอยู่เสมอ คนประเภทที่สองคือคนที่เฉยๆกับเรา ถ้าเราทำดี เขาก็จะรู้สึกดีกับเรา แต่ถ้าเราทำไม่ดี เขาก็จะรู้สึกไม่ดีเช่นเดียวกัน และสุดท้ายคนที่ไม่ชอบเราหรือเกลียดเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือพยายามทำดีสักแค่ไหน เราก็จะไม่ได้เป็นคนดีในสายตาเขาอยู่ดี ผมเคยพยายามทำให้ทุกคนชอบผม แต่ผมก็พบว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้ทุกคนหันมาชอบเรา ผมคิดว่าคนเราทุกคนต้องการเป็นที่รักเสมอ และคงไม่มีใครที่อยากจะถูกเกลียด และความจริงที่น่าเจ็บปวดก็คือ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะห้ามความคิดของใครสักคนไม่ให้เกลียดเราได้